รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้เราชาว อาร์ ซี บูรพานะครับ นะครับ วันนี้นะฮะ อาอากาศ จะดีมากๆเลยนะครับ เหมาะกับการมาสำรวจนะสำรวจสำรวจพื้นที่นะครับ แล้ววันนี้เราก็ใช้ เจ้าโดรน MJX-X หกร้อย รุ่นนี้นะฮะ เอ็กซ์ หกร้อย รุ่นนี้เป็น Wi-Fi นะครับ ดูภาพสดผ่านแอปมือถือหรืออุปกรณ์สมาร์ทโฟน อะไรก็ได้นะครับ ทุกระบบนะฮะ ดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ ชื่อแอปว่า MJX C สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับนะฮะเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศมากๆนะครับ นะฮะ แล้วก็พลังของมอเตอร์ทั้งหกตัวนี้สามารถสร้างกำลังได้สูงๆนะฮะ สามารถบินได้ผาดโผนและรวดเร็วมากๆนะครับ นะสามารถเล่นท่า สาม ดี ตีลังกาได้นะครับ พิเศษนะครับมีโหมดเข็มทิศนะโหมดบินกลับ วนเข้าหาตัวเราได้นะครับนะตัดปัญหาการสูญเสียของโดรนหรือการ บิน โดรนแล้วหายนะฮะทำให้เราตัวนี้จะตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับอ่าตัวนี้ก็สามารถจะใช้แอป อ่าใช้แอปมือถือนะครับใช้มือถือเราเล่นนะฮะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ใช้มือถือของ Samsung Android นะฮะ เป็นโน้ตนะฮะ พื้นที่จับของหน้าจอนี้สามารถจับ ได้หลายนิ้วนะฮะนะตัวนี้กี่นิ้วก็ผมจำไม่ได้นะครับโน้ตตัวนี้ นะครับพร้อมกับโดรน มีไซส์อ่าเส้นผ่านศูนย์กลางสักอ่าห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ นะครับ เป็นภาพที่ว่าถ่ายทอดสด ไม่มีสะดุดเลยนะครับสังเกตหน้าจอนะฮะ นี่นะครับ สังเกตหน้าจอนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบ ตอบสนองได้เร็วๆเร็วมากๆนะครับนะฮะ ฟังก์ชันหน้าจอก็เช่นเคยนะครับจะมีอ่าวิดีโอนะครับ บันทึกวิดีโอ นะ ถ่ายภาพนิ่งเปิดโฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้นะครับ แล้วก็บอกสัญญาณพิกัดของ Wi-Fi นะฮะ ของตัวโดรนนะฮะ ครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองบินกันนะครับ สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเรามาจะมาเริ่มต้น บินไอ้เจ้า MJX X หกร้อย กันนะครับ นะตอนนี้เราได้อ่าเปิดแอปพลิเคชันนะครับ MJX C หก R C สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับตัวนี้นะฮะ แอปตัวนี้นะครับตัวนี้เราได้เปิดกันแล้วนะฮะก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ สังเกตเราจะขยับโดรนนะก็มีภาพที่เคลื่อนไหว อ่าตามโดรนนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไปบินกันครับ
Now you're playing with power. Now you're playing with power.
Now you're playing with.